นี้นะคะ Took zaa ก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้นะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านนะคะ เกิดการสำลักนะคะ จะช่วยเด็กได้อย่างไรนะคะ สมมติว่า ลูกของคุณนะคะ เกิดทานอะไรเข้าไปแล้วหายใจไม่ออกหรือหยิบอะไรเข้าปากโดยที่ติดอยู่ในลำคอนะคะ เด็กก็อาจจะร้องไม่ออก เรามีวิธีการช่วยนะคะ ในเด็กเล็กเด็กทารกนี้นะคะ โดยการที่ จับเด็กนะคะนั่งเก้าอี้และเราใช้ส้นมือค่ะ ส้นมือนะคะ เห็นนี่ไหมคะ ตรงกลางสะบักนะคะ เรา ทำ ส้นมือนะคะ กดลงไปนะคะ 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะพลิกกลับมาค่ะ ให้ศีรษะต่ำนะคะ และใช้2มือนะคะ 1 2 3 4 5 ในระหว่างที่เราทำไปนะคะ เราก็ดูนะคะว่ามีสิ่งของหลุดร่วงมาหรือเปล่านะคะ 3 4 5 1 2 3 4 5 ตำแหน่งที่เรากดนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะอยู่ กึ่งกลางกระดูกหน้าอกส่วนล่างนะคะ และก็ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นกึ่งกลางระหว่างสะบักของเด็กนะคะ จากนั้นนะคะถ้าเกิดน้องนะคะ นิ่งไปไม่ร้องนะคะ หมดสติไปทำการ CPR นะคะ โดยการที่เราจะกดในอกเราต้องโทรขอความช่วยเหลือนะคะ ต้องกดเบอร์อะไรคะ 1669 ค่ะ แล้วจากนั้นเรามาทำการ ช่วยชีวิตต่อนะคะ โดยใช้2นิ้วของเราค่ะ กดบริเวณกระดูกส่วนล่างของหน้าอกนะคะ กดไปค่ะ อัตราส่วน 30 และเป่าปาก 2 ครั้งนะคะ เริ่มค่ะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 อันนี้เร็วไปนะคะ 9 และ 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 จากนั้นนะคะ เป่าปากนะคะ โดยเรานะคะเอาปากนะคะ ครอบทั้งจมูกและปากเด็กนะคะ 1 2 แล้วก็ปั๊มต่อนะคะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 9 และ 10 11 12 13 14 5 16 17 18 19 20 1 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เป่าปาก 2 ครั้งค่ะ 1 2 นะคะ ปั๊ม 5 ครั้งนะคะ 5 ครั้งนี้จะได้ 2 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะก็ประเมินดูนะคะ เวลากระตุ้นเด็กนะคะ ว่าเด็กรู้สึกตัวหรือร้องหรือเปล่านะคะ ให้ตีกระตุ้นที่ส้นเท้านะคะ หนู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 นะคะ ถ้าเด็กรู้ตัวเด็กก็จะร้องขึ้นมา โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ เวลาที่ เด็กในความดูแลของท่านเกิดสำลักนะคะ หรือว่าหมดสติไปต้องช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณปั๊มหัวใจได้ เด็กก็จะมีโอกาส รอดได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ